สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบ้านขาม Channel นะคะเสาร์นี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะพาพี่พาน้องมาอยู่ที่ตลาดนัดชมภูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะอ่าในเสาร์วันอ่าสิสิ้นเดือนแล้วนะคะมื้ออื่นกับวันที่ สามสิบ แล้วอ่าบรรยากาศการซื้อขายมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายงัวนะคะ ว่าเดี๋ยวนี้ราคางัวเฮาเป็นจั่งใดแล้วก็อ่าผู้เกษตรกรผู้ใดอยากจะ
บ้านใด
อ่าเบิ่งงัวเข้าคอกก็เข้ามาเบิ่งได้หรือว่าผู้ใดอยากที่จะเอางัวมาซื้อมาขายก็เอามาขายได้นะคะ ตลาดเปิดทุกเสาร์ของวันเสาร์ค่ะอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งราคางัวกันเลยนะคะว่าเดี๋ยวนี้ราคางัวเป็นจั่งใดค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
พ่อน้อมตัวนี้ เบิ่งเพิ่นพากันเบิ่งนะคะ ว่าถือว่าถามถามถามแม่เพิ่นเบิ่งดีกว่าไปถามแม่นี่ดีกว่าเนาะ
ผมผมผมมีตำหนิตัวนี้
พี่สวัสดีค่ะ เปิดไว้เท่าไหร่คะแม่นี่
แปดเจ็ดครับ
แปดเจ็ดแม่ลูก
ครับลูกที่เจ็ดสอง
ลูก เค เอฟ เจ็ดสอง
ครับหัวลูกแรกครับ
งัวลูกแรกบ่ค่ะป้าสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่คะนี่
ร้อยห้าสิบขึ้นครับ
ร้อยห้าสิบบวกนะคะป้าตัว
ลูกวันที่สามนี่ได้สามเดือนครับ
อ๋อลูกสามเดือน เค เอฟ เจ็ดสองเคยได้ยินแต่ เค เอฟ สามหนึ่ง เค เอฟ หกแปดนะคะมือนี้มาได้เห็น เค เอฟ เจ็ดสองเดี๋ยวขอไปเบิ้ง แม่นี่ก็ของพี่เอ็นบ่ โอ้นี่แม่นี่ก็งามโซนนี่มีแต่งัวงามนะคะ มาเบิ้งลูก เค เอฟ เจ็ดสองเห็ดเขาแล้วพร้อมค่ะ แปดสิบสี่ได้เนาะพี่บังหันเนาะแปดสิบเจ็ด หนูมีแต่ฟังราคารถเด้หนู <laughs> แปดสิบเจ็ดค่ะเบิ้งแม่ก็งามนะคะลูกแรกลูก เค เอฟ เจ็ดสิบอ่าสอง หนังหนาหนาสีแดงสีแดงเม็ดบักขามเค็มๆเนาะพี่นะแม่นปะอืมค่ะ เนี่ยค่ะงัวเพิ่นสีทรงสังเกตงัวฟาร์มสิบ่สิบ่สิบ่อ่าสนเข้าสิใส่คุ้มเนาะ
ครับผมเรื่องเขาถอดใส่นอกผมดู
ค่ะนั่นก็ค่ะ งัวไทยบานนะมาถอดอืม อืมมันสิดูดีกว่ากันบ่พี่
ใช่ผู้ครับ
อืม เบิ่งลูกงามแห้งแล้วนี่
ครับ
เบิ่งเนื้อหนังป๊าด ค่ะพี่ฝากเบอร์โทรนะจ้า
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สามสองสี่หก
สามสองสี่หกค่ะอ่าพี่
ครับ
พี่อัดหอยอัดนะคะหอยอัดงัวอยู่สารคามนะคะอ่าผู้ใดสนอกสนใจก็โทรหาหอยอัดได้นะคะงัวตัวนี้บ่มีตำหนิประกันตำหนินะคะลูกแรกประกันถกประกันถอนประกันตำหนิทุกอย่างนะคะอ่าถ้ามีตำหนิ จูงมาขึ้นเลยเห็นปะ <laughs> มีตำหนิจูงมาขึ้นเลยพอไอพี่แล้วว่าหอยอัดวานะคะขอบคุณหลายๆค่ะหอยอัดค่ะมันมาเด้อค่ะมันนี้มาหลายบ่ นะคะแม่นี่ พัวพอหนอหมอนพอหนอมไปถาม ถามพอหนอมนะคะ เพิ่นคือเบิ่งเบิ่งขักเบิ่งแนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เพิ่นคายก่อนก็ได้ เบิ่งเบิ่ง ปาดคืองามแต่งัวไหม นี่ไงงัวงามค่ะ แต่ว่าหาเจ้าของบ่พอนะคะ มาถามงัวที่มีเจ้าของดีกว่าเนอะ พ่อสวัสดีค่ะ เปิดไปเท่าไหร่นี่
เก้าเจ็ดครับผม
โอ้เศร้าเจ็ด สาวจักเดือนแล้ว สาวงวดจักเดือนจักปีเหรอ ฮะ
สิบห้าสิบหกเดือนครับ
ปาด เศร้าเจ็ด คืองามแถพ่อเศร้าเจ็ดนี่ต่อได้บ่นี่ ปาดกระดานหลังตรงแห้งงาม สีแดงเม็ดมะขามเข้มๆเบิ้งเด้อค่ะท้าย ท้ายก็ใหญ่นะคะ ท้ายใหญ่เครื่องดำ ปาดลันหนัง นม โอ้ นมซีซีนมนมงามพร้อมนะคะ
ไม่ทำนี้ครับ
บ่มีแต่บ่มีตำหนินะคะบายใดจับใดบายใดพนะพอแล้วว่า
สองหรือสาม ไปเลยครับ
สามนี่ตัวสามนี่สองเดือน
ข้าสัตว์ก็บ่เอาก็ได้ เดี๋ยวจะพา
ป้าสองเศร้าเจ็ดคืองามแต่เบิ้งเบิ้งให้พายให้เบิ้งเนื้อแล้วดีๆ ป้าจับได้ป้าเบิ้งเบิ้ง
พันสามพันสามไปสาม
เบิ้งดอก
สบายเลยครับ
ป้าดอก
จับได้หมดครับผม
โอ้ยคืองามแท้
ผมเอาสิบสองร้อยไป
ป้าคืองามค่ะแท้เศร้าเจ็ด เศร้าเจ็ดนี่ นี่เพิ่นกำลังต่อหมองสีเอากับหมองสีใดกันเลยนะคะนี่ โอ้ยงามค่ะพ่อฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่แปด
เจ็ดสี่แปด
หนึ่งเก้าหกศูนย์ครับ
หนึ่งเก้าหกศูนย์พ่อยังจ้า
พ่นครับหอยพ่นครับ
หอยพ่นง้ออยู่ใส่พ่อ
ร้อยเอ็ดเขาเนี่ยนะครับผม
ส่งเจ็ดกิโลพ่อ
ต้องร้อยโล
โอ้ยเศร้าเจ็ด เศร้าเจ็ดคืองามแท้
ใส่ง่วงเลย
นะคะงัวสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกอยู่เนาะ เอาเป็นยังค่ะ หนูอยากได้ยังสีละ <laughs> เอาเลี้ยวๆธรรมชาติอ่างัวสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ค่ะ สูงประมาณเท่าไหร่
สามสิบที่ครับ
ร้อยสามสิบอยู่เนาะพอเนาะงัวสามสิบบวก
ขาย
ขายถูกถูก อยากหนูอยากได้งวดตัวนี้ค่ะ <laughs> ต่อต่อต่อเพิ่นอยู่ต่อหลังไม้เพิ่นแล้ว แต่ว่าในความอยากได้
ย่างย่างไอ้เพิ่นก็ได้ลูก
ในความอยากได้
มันด่างมันได้มันเน่าแล้วว่ามันเน่า
ธรรมชาติเป็นบาบาเช็ดเขาหกพันไปธรรมชาติ
อืมงามค่ะ
เน่ามันได้เรื่องลูกนี้
อายุหากินว่าคนไหน
โอ้ยงวดสิบสี่สิบห้าเดือนค่ะจังได้งาม
แห่ล่ะลังเสียกับปลาลุดมือล่ะ
พ่อ
ลังเสียกับปลาลุดมือ
แมนแมน
หาอยู่หากินพอแล้วหวานเนาะ
เป็นจังไหน เพียงไหนพ่อบ่ล่ะ
งามค่ะแท้ ซองอันได้
ครับไปไงนี่ไหนไปเลยครับ
โอ้ยมันเคยเป็นลำนี่ตำหนิเคยเป็นลำตีแต่นี่เห็นนะ
ของน้ำของน้ำจับตัวนี้
โอ้ของน้ำจับ
มันมันมันหมดน้ำแกแล้วมันสาดกัน
อืม
ห้าร้อย
เฮ้ย <laughs> งั้นก็บ่ได้เอามา
ใจ
งั้นก็บ่ได้มานะคะ แต่ว่าอยากได้ค่ะ อยากได้อยู่ความหมาย
โอนได้โอนได้ โอนได้โอนได้
โอน โทรศัพท์ที่โอนก็บ่ได้เอามา แต่ว่าบ้านก็อยู่นี่หรอวะ ค่ะพอแล้ว เดี๋ยวถามไม่พอแล้วกัน เดี๋ยวหนูกลับมาเด้อ ไอ้หนูทายก่อนหนูท่านได้คลิปอยู่มาพองัวถึงมาจ่ายเงินซะก่อน พ่อ สวัสดีค่ะ
จ้าลูกมาไหน
พ่อเปิดไปเท่าไหร่เนี่ย
สามสิบห้า
ฮะ
มามันเรียบร้อย
มามันเลือดลอย สามสิบห้าหาพันนะคะ เบิ่งเบิ่งค่ะเบิ่งพ่วงหางเด้อค่ะสามสิบห้าหาร้อย สามสิบห้าหา หาร้อยค่ะ สูงประมาณร้อยหาสิบบวกค่ะ เบิ่งหู <laughs> ว่าแยกลูกคือจังใดนี่พ่อ
ใช่กว่า
ว่าแยกลูกคือจังใด
บอกว่าสาวแก
สาวแก่
เสื่องแล้ว
สมแล้ว ประกันทองปะนี่
บ่ได้ประกันออกลูกเสี่ยงกันไปเลย
โอ้
บ่อยากมีความผูกมัดแม่
ราคานี่เสี่ยงกันไปเลยสามสิบห้าห้าร้อย
สามหมื่นกับอีกห้าพันห้าร้อย
สามหมื่นสามสิบห้าห้าร้อยบ่แม่นใบหวยได้อพอแล้วว่ะ อันนี้คือราคาราคาราคาอยากได้นะจ๊ะเนาะว่างงามๆเสี่ยงกันไปเลยถ้าเอาพะนะพอวะ ค่ะเบิ่งให้ยางให้เบิ่งนะ
ร้อยห้า ย่างแล้วเนี่ย
ร้อยห้าสิบย่าง
ความสูง
อันสาวไล่นี่จักบาทนี่
ความสาวไล่ไอ้นุ่มเนี่ยเนี่ย
โอ้ยหนุ่มไล่
นุ่มเทพบอยนี่สองหมื่น
หนุ่มเพ่บอยให้สองหมื่นจ้าตัวนี้เนาะ
นี่ครับนุ่มเทพบอย ดาวกระจายเอาดาวกระจาย
พ่อฝากเบอร์โทรนะจ้า ฝากเบอร์โทรแน่
เบอร์โทรมีเลยลูกคุณเบอร์โทรอยู่ข้างนอกคุณ
อ๋อ
น้ำพญายเสียมดำ
โอ้ไปเอาน้ำพอพอไล่จังหารเนาะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพอไล่จังหารค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวมาเบิ่งแม่นี่ค่ะ พี่สวัสดีค่ะ ฝากอ่าเปิดไปได้นี่แม่นี่ คะ เจ็ดหมื่นนะคะแยกลูกบ่ แม่แยกลูกบ่ แยกลูกบ่คะ
ท้องครับ
ท้องบ่ท้องท้องยังนี่มีใบมีหลอดมันบ่
สี่ใบหนึ่งสามสามครับ
ตีไว้หนึ่งสามสามท้องจักเดือนเหรอคะ ตรวจท้องได้ไหมบ่ โอ้ซีไว้หนึ่งสามสามงวดสูงเท่าไหร่นี่ค่ะ ร้อยห้าสิบห้าบวก โอ้ค่ะ เบิ้งคืองามแต่เบิ้งพักกันเบิ้งนะคะ ร้อยห้าสิบห้าบวกนะคะตัวนี้ ทองทองหาเดือนแล้วประกันทองพร้อมนะคะเบิ้งหนางามๆนะคะ แข้งขาใหญ่แห้งค่ะเบิ้งเล็บ ปาดคันอยากได้งัวโค้งสางนะคะตัวนี้เป็นลูกกระทบโค้งสางดีโค้งสางสูงใหญ่แห้งนะคะคนเบิ้งค่ะลูกค้ามาเบิ้งหลายคนแล้วนะคะ เบิ้งเบิ้งถ่ายเบิ้งถ่ายนะคะ ถ่ายงามนะคะ แข้งขาดีถ่ายใหญ่ถ่ายงานเครื่องดำค่ะพวกหางใหญ่นะคะ ฝากเบอร์โทรนะจ้า ฝากเบอร์โทรนะค่ะ
ศูนย์แปดสามครับ
ว่าสวัสดีค่ะศูนย์แปดสามค่ะ
หนึ่งสี่สามสาม
หนึ่งสี่สามสามค่ะ
สี่สองเก้า
สี่สองเก้าห้อยยังนะจ้า ฮะ
ห้อยอู
อู
อูครับ
อูห้อยอูง้วยอยู่ใสจ้า ง้วยอยู่สารคามส่งจากกิโลนะห้อย
ร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลนะคะถ้าใดราคานี่ราคาเท่าใดก็เปิดบ้างหัน
เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นถวนๆนะคะต่อรองได้อีกนะห้อยเนาะ ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาหอยอูได้นะคะเจ็ดหมื่นถวนๆงามงอใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆนะคะ
ไอ้ไทยให้ ห้องไอ้ในรอๆนั่นไอ้เกาหัวงอกรุ่นแม่ลูกกับแม่แดง
จ้าไปขอมาขอบคุณหลายๆนะจ้าหอยอูเด้อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่นเจียว
สวัสดีค่ะ ว่าหันใดอยู่ค่ะ
ใช่ง่วยนั่นภูมิงามมันจะเด็กขายไว้
สวัสดีค่ะ
ไอ้นะครับ
ไปละค่ะ โอ้นี่แม่นี่แม่ลูกตัวนี้
แม่ลูกครับเนี่ย
เท่าใดคะนี่
เปิดไปหาหมื่นเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ดเนาะค่ะ
ครับผม
บาท
ลูกสามหนึ่งครับ ที่เขาสองเดือนนั่นที่หกเองครับ
ห้าหมื่นเจ็ดลูกสาวสามหนึ่งแม่เพิ่นลูกที่เท่าใดเพิ่นนี่
ลูกสองครับ
ลูกที่สองนะคะ ลูกสามเดือน ลูกสาวสามหนึ่งบาท
สองเดือน
สองเดือน บาทเบิ้ง ลูกก็งามแต่ห้าสิบเจ็ดลูกสาวสามหนึ่งนะคะ บาทเบิ้ง
หนังย่นเลย
เออเนาะนะคะเป็นลูกสาวสามหนึ่งมันสิงามนะคะเนี่ยน้อยหนักไม่หนาเนาะสิได้สามหนึ่งเนาะสิได้ลูกสาวเนาะสามหนึ่งส่วนไรเป็นลูกผูเนาะ ปาด นี่นะคะพ่วงหางแม่เพิ่นนะคะ นมซีค่ะบ่มีตำหนินะคะ ประกันโทประกันถอนค่ะ สูงอยู่ประมาณร้อย ร้อยสี่สิบค่ะตัวนี้ ตัวนี้เด็กคะ
เปิดไปสี่สิบสอง
สี่สิบสองเคยเป็นลำปีเนาะค่ะ แต่ว่าหายแล้วสี่สิบสองว่ากับสีสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่นี่
สูงกว่าสี่ร้อยสามเจ็ดสามแปดนี่ครับ
เพชรเขาแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
เพชรเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เบื้องเนื้อหนังดีนะคะ อุ้ย ค่ะบ่มีถกบ่มีถอนนะคะ อ๋อเลือดอย่างนั้น เลือดขึ้นรถมาบ่แม่นบ่คะ
มันไปไอ้พุ่มไอ้เขาจะเอาท่าสีหมู่บ้าน
โอ้ บ่แม่นเลือดนะคะ สีสีนั่นน่ะนะ ป้าดนะคะ
โตก่อนมันแรงขึ้นไปมันไปถือ
โอ้
เก็บบ้านนะครับ
โอ้ยบางขานางามๆนะคะ แม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ก็
สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองสูงเท่าไหร่คะนี่
สูงร้อยสี่สิบนี่หรอครับ
สูงร้อยสี่สิบนะคะ
แปดบวกเลยครับผม
ปาด งามๆนะคะ ตื่นอาจจะตื่นสนามหน่อยนึงนะคะ ผู้ใดสนอกสนใจฝากเบอร์โทรในห้อย
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสามค่ะ
หนึ่งเก้าแปดสาม
หนึ่งเก้า ก้าแปดสาม
สองสองสี่ครับ
สองสองสี่ห้อยยังเนาะจ้า
ห้อยอ๋องกุดชุ่มยโสครับ
ห้อยอ๋องกุดชุ่มยาโสนะคะส่งจากกิโลนะคะห้อย
ร้อยโลฟรีครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลนะคะผู้ใดอยากได้งัวแม่สาวนะคะสาวจักเดือนแล้วนะคะ
เขาปีครับ
บาดงัวงัวท่านได้หอดปีนะคะนี่แต่ว่าโค้งสางใหญ่โค้งสางโค้งสางดีแห้งค่ะหนางามๆสีดีลักษณะดีตำนี้มีอยู่เคยเป็นลำปีแต่ว่าหายเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะผู้ใดสนอกสนใจหลักหรือว่าสีเป็นแม่ลูกคู่นี้ก็หาสิบเจ็ดนะคะลูกสามหนึ่งงามๆค่ะเบิ่งลูกงามอีหลี อ่าเลยราคาคุ้มนะคะต่อรองได้อีกเนาะหอยเนาะ
ต่อรองได้
โทรหาหอยแล้วได้นะคะมันมาเด้อค่ะหอยขอบคุณค่ะ งามค่ะ แม่นี่คืองามจ้ะ นี่ค่ะงัวของของหอยหอยที่อยู่เสรภูมินะคะจำซื้อหอยหอยออฟเสรภูมิหนูจำได้แล้ว นะคะคันแม่นี่เนาะ นะคะไป พี่นครตะล่อนทัวร์เราถ่ายอยู่เฮาสิบถ่ายนะคะ ไปข้างในค่ะ ไปเบิ่งราคางัวที่ว่า น้อยๆอุ้ย พ่อสวัสดีค่ะ เปิดไปเท่าไหร่ค่ะนี่แม่นี่
ไปสามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามทองแล้วบ่
ทองได้เจ็ดเดือนแล้ว
ป้าทองได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะสามหมื่นสามโอ้ราคา โอ้ราคาพอฟังนะคะนี่สามหมื่นสามทองเจ็ดเดือนแล้วพร้อมนะคะ โอ้ว่ายแสดได้เจ็ดเดือนลูกที่เขาได้เพิ่นแล้วจ้า อ๋อใบหลอดก็มี ขออนุญาตเบิ่งด้วยค่ะ โอ้ ยี่สิบกุมภาหกสี่ เอ้ยหกหก
เปิดสามสาม
สองเปิด อืมเปิดสามสามนะคะ มา วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกค่ะ มีใบมีหลอดพร้อมตัวตัวได้เลยนะคะสามสิบสามราคาเบาแห้งนะคะนี่ของเจ็ดเดือนซื้อซื้อหนึ่งได้สองเอาไปข้าวเดียวก็ไปเก็บผักอีเลิศทาเลยเลยเนาะ พฤษภาเดือนหน้านี่ต้นนี้ โอ้เอาไปข้าวเดียวเก็บผักอีเลิศไว้ทาเลยค่ะนี่ เตรียมเตรียมเครื่องไว้ทาอ้อมหนองงัวได้เลยนะคะตัวนี้สามสิบสาม บ่มีตำหนิบ่ค่ะ บ่ อืม อืมค่ะ คืองามค่ะ นะคะ ฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้าค่ะ
สี่ศูนย์สองห้า
สี่ศูนย์สองห้านะคะ อ่า หอยยังนะคะ
หอยม้วนครับ
หอยนวลหัวม้วนงัวงัว
อา
อ๋อพอม้วนอัสมาดนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพอม้วนได้ค่ะงวดราคาเกษตรกรแห้งเนาะค่ะสามสิบสามซื้อหนึ่งได้สองทองเจ็ดเดือนเอาไปข้าวเดียวก็ได้กินนองงวดแล้วนะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะ มาโต้ค่ะนี่เด้แม่ลูกนี่เด้พอแล้วว่าโตไปเท่าใดพ่อ พวกแม่หอยเพิ่นกำลังคุยกันนะคะพ่อขางัวพะนะวะคนรอพ่อขางัวถ่ายนั่น พ่อสวัสดีค่ะ พ่อเปิดไปเท่าใดนี่
เปิดไปหกสิบห้าครับแม่ลูก
ลูกสาวยังน้อนี่เหนื่อยเหรอนอนเหรอ หกสิบห้าแม่ลูกลูกสาวของลูกชายนี่ สาวยังเนาะพ่อมีแฟนซีอยู่ข้อนะคะ
ใช่ก่อน
ลูกสาวยัง มีใบมีหลอดบ่นี่
มีครับบ่ได้มานำ
โอ้ใบหลอดมีนะคะบ่เดี๋ยวมานะมีพอแล้ววานะคะ
นี่
นี่ค่ะบ่มีประจำนี้หรอกนะพ่อเนาะ นี่ค่ะนมซีนะคะเดี๋ยวดูเบิ่งโอ้พ่วงหางใหญ่ๆพ่วงหางยาวแห้งค่ะแข้งขา ค่ะค่ะเบิ่งเอานะคะเนาะค่ะ ฝากเบอร์ ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
เบอร์โทรจำเบอร์
พ่อเดี๋ยวจำเบอร์โทรของไม่ได้นะคะเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะคะ
ตาหน่อยนอนให้น่ะ
อ๋อนี่ค่ะนะคะเบอร์พอพอหน่อยโน้นให้นะคะศูนย์หกสี่ห้าสองหนึ่งห้าแปดหนึ่งแปดพ่อตาหน่อยโนนไฮนะคะบริสนอกสนใจโทรหาพ่อแล้วได้พ่อส่งจากกิโลนะพ่อนี่
ใช่ก่อน
ส่งบอส่งจากกิโล
ตรงจะกิโลดิ
ค่ะ
ก็คือกันตรงกัน
อ๋อว่าตะเวาถือว่าคือใจการส่งได้เมิดแต่ว่างัวนี่สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกอยู่ค่ะร้อยสี่สิบบวกลูกลูกที่ไหนเพิ่นพอหนูลืมถาม
ลูกแรกครับ
งัวลูกแรกนะคะ เบื้องหน้าลักษณะดีท้องแล้วเป็นอ่างกระทะนะคะนี่ทรงลูกงามอยู่นะคะผู้ใดสนอกสนใจกระโทรหาตาหน่อยโนนไฮค่ะ นี่งัวเขาเอิ่นงัวขี้เหลวบ่นี่ นะคะ นี่ค่ะมื้อนี้ ค่ะมื้อนี้กสิภากสิจบคลิปนี้กับบรรยากาศการซื้อขายงัวนะคะมื้อนี้เขาก็ได้มาเห็นราคางัวราคาของตลาดนัดชมพู่บุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเท่าแล้วนะคะ เป็นราคาเกษตรกรแห้งนะคะ ผู้ใดสนอกสนใจกับเขามาเบิงมาซื้อมาหางัวเขาคอกได้นะคะ หรือว่าสิอ่าเขามา อ่าเอางัวมาขายอยู่ตลาดเท่ากับเปิดทุกวันเสาร์นะคะ เขามาขายได้ค่ะ บรรยากาศของมือนี้ค่ะซ้ายแล้วนะคะนี่มือนี้ก็ เจ็ดโมงแล้วค่ะเจ็ดโมงหานาทีแล้วบรรยากาศซ้ายแล้วนะคะงัวกันยังหลายมีแต่งัวงามๆแล้วค่ะพ่อจับพ่อบายแห้งค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ